ข้อสอบ โอเน็ต ปี หกสาม ข้อที่ สิบเก้า กำหนดให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ สี่สิบสี่ และ เอ สี่สิบห้า เป็นลำดับเลขคณิต ถ้า เอ หนึ่ง เท่ากับ หกสิบ และ เอ สี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้ว เอ สามสิบหก ลบ เอ สามสิบสี่ มีค่าเท่ากับเท่าใด อันดับแรกเราไม่รู้ว่าค่า d เท่ากับเท่าไร เราก็จะหาค่า d ก่อน ซึ่งหาได้จาก an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ก็จะแทนค่า an คือ a สี่สิบห้า ซึ่ง a สี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็จะแทนเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ เอ หนึ่ง เท่ากับ หกสิบ ก็จะเป็น หกสิบ บวกกับ n n คือ สี่สิบห้า สี่สิบห้าลบหนึ่ง คูณกับ d จากนั้นย้าย เจ็ดร้อยยี่สิบ ไปลบกับ หกสิบ ก็จะเหลือ สี่สิบห้าลบหนึ่ง ก็คือ สี่สิบสี่ คูณกับ d ส่วนฝั่งนี้ก็จะเหลือ หกร้อยหกสิบ ซึ่งย้าย สี่สิบสี่ ไปหาร หกร้อยหกสิบ ก็จะได้ค่า d ซึ่งค่า d เราก็จะเท่ากับ สิบห้าเมื่อเรารู้ค่า d แล้วเราก็จะมาหา a สามสิบหก ซึ่งใช้สูตร an เท่ากับ a หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เราก็จะแทนค่าลงไป เราหา a สามสิบหก ก็จะเป็น a สามสิบหก เท่ากับ a หนึ่ง คือ หกสิบ ก็จะเป็น หกสิบ บวกกับ สามสิบหก เฮ้ย สามสิบหก ลบหนึ่ง เอาใหม่ สามสิบหก ลบหนึ่ง คูณกับ สิบห้า ก็จะเป็น หกสิบ บวกกับ สามสิบห้า คูณกับ สิบห้า เอา สามสิบห้า คูณ สิบห้า ก็จะเท่ากับ หกสิบ บวกกับ ห้าร้อยยี่สิบห้า บวกกันก็จะได้เป็น ห้าร้อยแปดสิบห้า ดังนั้น a สามสิบหก เราก็จะเท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบห้า ขอไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เราก็จะมาหา a สามสิบสี่ ซึ่งใช้สูตรเดียวกัน ก็จะหา a สามสิบสี่ เท่ากับ หกสิบ บวก สามสิบสี่ ลบ หนึ่ง คูณกับ สิบห้า ก็จะเท่ากับ หกสิบ บวก สามสิบสาม คูณ สิบห้า ก็จะได้เท่ากับ หกสิบ บวกกับ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งบวกกันแล้วก็จะเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบห้า ดังนั้น a สามสิบสี่ เราก็จะเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งโจทย์ให้หา a สามสิบหกลบสามสิบสี่นะนะเราก็จะเอา สองตัวนี้มาลบกัน ก็จะเป็น a สามสิบหกลบ a สามสิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่ ก็จะแทนค่าลงไปก็จะเป็น a สามสิบหกก็คือ ห้าร้อยแปดสิบห้า ลบกับ a สามสิบสี่ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบห้า ลบกันแล้วก็จะเท่ากับ สามสิบ และนั่นคือคำตอบนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเท่ากับ สามสิบ เป็นที่สิ้นสุด ตอบ สามสิบ ค่ะ
ข้อสอบ โอเน็ต ม หก ปี หกหนึ่ง ข้อที่ เก้า กำหนดให้ A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม และ หก เป็นสมาชิก ถ้า A union B เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ แปด เป็นสมาชิก และ A intersect B เท่ากับ หนึ่ง และ สาม เป็นสมาชิก แล้ว B คือเซตในข้อใด อันดับแรกเราก็ต้องวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ขึ้นมานะคะ เป็นสองวงกลมค่ะ วงกลมที่แรกเราก็จะให้เป็นของเซต A นะคะ วงกลมที่สองจะเป็นของเซต B จากนั้นย้อนกลับไปดูที่โจทย์ค่ะ โจทย์บอกว่า A intersect B เท่ากับ หนึ่ง และ สาม intersect ก็คือสมาชิกของทั้งสองเซตมีตัวเลขที่เหมือนกัน A intersect B เท่ากับ หนึ่ง และ สาม จึงหมายความว่าทั้งเซต A และเซต B มี หนึ่ง และ สาม เป็นสมาชิกเหมือนกันค่ะ เราก็จะมาแทนลงในแผนภาพของเรานะคะ ซึ่งบริเวณที่ intersect กันก็คือบริเวณที่ทั้งสองวงกลมซ้อนทับกันค่ะ แล้วก็แทนตัวเลขลงไปนะคะ หนึ่ง กับ สาม จากนั้นไปดูที่เซต A ค่ะ เขาบอกว่า A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม และ หก ซึ่ง หนึ่ง และ สาม นะคะ เราได้เติมลงไปแล้ว ก็จะเหลือเลข สอง และ หก ค่ะ แล้วก็เติมลงไปใน วงกลมของเซต A ค่ะ จากนั้นนะคะมาดูที่ A union B เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ แปด เป็นสมาชิกนะคะ ซึ่ง หนึ่ง สอง สาม หก เราต้องตัดออกค่ะ เพราะว่าเป็นสมาชิกของเซต A ค่ะ ก็จะเหลือ สี่ และ แปด นะคะ สี่ และ แปด นี้ก็คือจะเป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ โจทย์ถามว่าแล้ว B คือเซตในข้อใด เราจึงสรุปได้ว่านะคะ B เท่ากับ หนึ่ง สาม สี่ และ แปด เป็นสมาชิกค่ะ ข้อนี้จึงตอบข้อที่ หนึ่ง ค่ะ